ครับ สวัสดีครับเบสครับ อายุ 30 ปีนะครับ ปัจจุบันเป็นเทรนเนอร์นะครับ นายแบบอินฟลูเอนเซอร์ครับก็วันนี้นะครับ ได้ลองเปิดประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะครับ กับการทำ shockwave ครับ เบสเป็นทั้งเทรนเนอร์นะครับ นายแบบอินฟลูเอนเซอร์ครับแต่ช่วงหลังนะครับทั้งพักผ่อนน้อยนะครับ เวลาออกกำลังกายเราก็หนัก train ก็เยอะนะครับ แล้วก็มีอีเวนต์ต่างๆครับทำให้รู้สึกว่าพักผ่อนเนี่ยไม่เพียงพอนะครับ ก็อาจจะมีปัญหา กับน้องชายเล็กๆน้อยๆนะครับ เราก็เหมือนแบบอยากจะสุด แล้วก็ทำกิจกรรมเราก็อยากให้เต็มที่กว่านี้ครับ ระหว่างทำนะครับ ตอนแรกก็ตื่นเต้นมากเลยครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงมีความเจ็บความอะไรไหมนะครับ แต่บอกเลยว่าไม่มีความเจ็บอะไรเลยครับ จริงๆต้องใช้คำนี้เลยครับคำว่าสบายใจนะครับ เพราะว่าเหมือนเพื่อนมาเจอเพื่อนครับ เพื่อนแนะนำเพื่อนนะครับ เพราะว่าทีมงานของที่นี่นะครับเป็นผู้ชายทั้งหมดนะครับ แล้วเราเหมือนกับแบบว่ามีปัญหาอะไรด้านไหนไม่ว่าจะเป็นด้าน เสริมหล่อนะครับ หรือด้านสมรรถภาพทางร่างกายนะครับ เราก็สามารถปรึกษาโดยที่เราไม่มีความขัดเขินอายเลยครับ ถ้าอยากจะแข็งแรงอึดถึกทนแบบผมนะครับ แนะนำเลยครับที่นี่เลยครับ Bangkok Smart Clinic นะครับ